สวัสดีค่ะ มาพบกับพี่ ATOM Channel นะคะ วันนี้นะคะพี่อาตอมนะคะ ก็จะมาทำขนมดอกจอกนะคะ แล้วมาทำกันเลยค่ะ วัตถุดิบนะคะก็จะมีไข่แป้งข้าว น้ำตาล งาดำงาขาว น้ำตาล เสร็จแล้วก็น้ำมันกะทินะคะ
นำส่วนผสมทำยังไงบ้างคะ ผสมรวมกันก็จะได้แบบไหนเอ่ย
แบบนี้
อ่าแล้วยังไงต่อคะ
แล้วพอนะมีนะ
เสร็จแล้วก็ไปดูวิธีการทอดกับคุณครู
ครูอะไรไม่รู้
สุดาพร
สุดาพรนะคะ
อ่าไปดูวิธีการทอดนะคะพี่อะตอมก็มาเรียนรู้นะคะวันนี้
อ่ามาดูวิธีการ
อ่าจุ่มนะคะพิมพ์แม่พิมพ์ลงไปแล้วก็ไปใส่ที่กระทะน้ำมันที่เราตั้งไว้นะคะ
แล้วก็เขย่าไหมคะ
อ่าต้องเขย่าพิมพ์เล็กน้อยนะคะเพื่อให้
เขย่า อ่าได้แล้
อ่ามันลอยว้าว
ว ไหนตัวมีงาคะพี่อะตอม
พอมันทำพอทำเสร็จแล้วก็จะได้ออกเป็นแบบนี้นะคะ
ถูกต้อง
อ่าเป็นแบบนี้อันนี้คือในขั้นทดลองนะคะ
เนี่ย
อ่าขั้นทดลองตัวที่
พออยากได้เป็นสีเขียวนะคะแล้วก็
ถ้าเป็นสีเขียวก็ผสมอะไรคะ
ผสมอะไร
ผสม
น้ำใบเต
น้ำน้ำใบเตย
ย
สีเขียวก็มีนะคะ
อ่าก็จะได้สีเข
ก็จะเป็นสีเขียวแบีบนี้นะคะ
ย ว
ค่ะสวัสดีนี้พี่อะตอมขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดหัวใจให้พี่อะตอมด้วยนะคะ สวัสดี สวัสดีค่ะ